เนี่ยผู้ชมครับนี่คือวัวเริ่มต้นของคุณตาเนาะ
ครับ
เป็นวัวบ้านเราไม่ตานี่
บ้านเราครับ
ก็ภาษาไทยเขาเรียกว่า วัวกระโดน
วัวกระโดน
ภาษาเขมรนะครับ
กระ กระนอลนะ
กูกระนอลนะครับผู้ชมนะภาษาเขมรก็เรียกว่ากูกระนอลคือคลอดมามีแต่ตัวผู้ตัวผู้
ครับมีตัวเมียอยู่นู่นกับนู่น
ครับผมคือถ้าตัวผู้ลุงก็ขายทิ้งเลย
เมียสองตัว ครับ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ไม่ใช่ขายทิ้งนะครับเอาตังค์ครับ
ขายเอาตังค์ แหมคุณลุงพูดสนอมนะครับขายเอาตังค์บริเวณภูมิใจกับอาชีพนี้ไหม
ภูมิใจครับ
อ่ะเราความภูมิใจผมฟังหน่อยครับภูมิใจไงลุง
ภูมิใจแบบเลี้ยงมันก็มีความสุขไปอย่างหนึ่งเนาะ
ครับผม
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างนี้นะ
ครับผม
มันก็สบายใจไม่ต้องเดือดร้อน
สวัสดีครับผู้ชมวันนี้เรามาเยี่ยมชม ฟาร์มวัวบ้านๆนะครับที่มีเรื่องราวที่ผมฟังแล้วน้ำตาจะไหลครับผู้ชมครับเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
ไอ้คอกวัวของลุงอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ฝั่งโน้นครับ
<laughs> อยู่ฝั่งนู้น
ครับ
อยู่บ้านอะไรครับลุง
บ้านจะไกโกนครับ
บ้านเจแกโกน
ครับ
ตำบล
ตำบลท่าสว่าง
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัดสุรินทร์เนาะ
สุรินทร์ครับ
บริเวณด้านนี้คุณลุงไว้ทำอะไรครับนี่
เอาไว้ให้วัวกินครับ
อ๋อฟางที่นี่ขาดก้อนเท่าไหร่ครับลุง
ก้อนให้ทางอัดก้อนละสิบห้าบาทบ้างสิบสามบาทบ้าง
แค่นี้พอไหมครับลุง
ไม่พอแค่นี้
ถ้าไม่พอลุงทำยังไงครับ
ไม่พอก็ต้องหา หญ้าหาอะไรมาเสริมอีก
อ๋อถ้าไม่พอคือต้องหาหญ้าหาอะไรมาเสริมเนาะ
ครับ
บริเวณด้านนู้นก็คือคอกวัวของคุณลุงใช่ไหมครับ
ครับ
ลุงมีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
แปดตัวครับ
แปดตัวมีตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ ตัวผู้เจ็ดตัวตัวโอ้ตัวผู้โอ้ตัวเมียเจ็ดตัวตัวผู้ตัวเดียว
<laughs> ตัว อ๋อตัว ตัวเมียเจ็ดตัวตัวผู้ตัวเดียว
ครับ
โอเคนะครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับวัวที่นี่นะครับว่าเป็นวัวสายพันธุ์อะไรบ้างแล้วก็ ฟังเรื่องราวดีของการเลี้ยงวัวของคุณลุงครับป่ะเดี๋ยวเราไปชมกันครับ สวัสดีครับคุณลุง
ครับ
คุณลุงทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ให้ยาวัวครับ
อันนี้ให้วัวกินอะไรครับนี่
เนเปียครับ
โอ้โหผู้ชมครับสับละเอียดขนาดนี้เลยครับ
ครับครับ
เนี่ยผู้ชมครับอันนี้เป็นบรรยากาศภายในคอกวัวของคุณลุงนะครับ
ครับ
คุณลุงชื่ออะไรครับ
นายเลิศสร้อยทองครับ
คุณลุงมีเบอร์โทรไหมครับ
ไม่เคยถือ <laughs> ไม่เคยถือเบอร์โทรครับ
<laughs> ไม่เคยถือเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะขอแล้วผมจะเขียนให้ข้างล่างแล้วกันนะครับผู้ชมคุณลุงเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
พันรามันมั่งชาเลบ้างครับ
บรามันชาวเล่ใช่ไหมครับ
ครับครับ
โอ้เนี่ยผู้ชมครับอันนี้เป็นวัวของคุณลุงหมดเลยใช่ไหมครับนี่
ครับ
โอ้เนี่ยผู้ชมครับ
ครับ
วัวบรามันวัวชาวเล่
ชาเล่ครับ
ทำไมลุงถึงเลือกที่จะเลี้ยงวัวครับ
มันเลี้ยง ดิมันเลี้ยงมันไม่ค่อยมีค่อยมีโรคมีอะไรครับ
อ๋อมันเลี้ยงไม่ค่อยมีโรคมีอะไรใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้เป็นคอกวัวบ้านๆเลยเนาะ
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับมีวัวของคุณลุงนะครับมีทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
แปดตัวครับ
แปดตัว
ครับ
โอ้โหเนี่ยผู้ชมครับวัวสวยๆเอ๊ะผมสังเกตเห็นว่าวัวที่นี่อ้วนทุกตัวเลยเนาะ
ครับ
ลุงให้กินแค่หญ้าเนเปียเหรอ
ครับเนเปียกับหญ้ากับฟางครับ
หญ้ากับฟางอืมคุณลุงเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับนี่
ครับ ตั้งเกือบสามสิบปีแล้วครับ
สามสิบปี
ครับ
เคยคิดที่จะเลิกเลี้ยงบ้างไหมครับ
จนจะไปไม่รอดนะครับ
เอาง่ายคือตายกันไปข้างหนึ่ง
ครับ
อ๋อผู้ชมครับให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยครับ ผู้ลุงครับวัวตัวนี้นะครับเป็นวัวแม่พันธุ์เลยไหมครับเนี่ย
แม่พันธุ์ครับ
ตัวไหนเป็นตัวเริ่มต้นของคอกเลยครับ
เริ่มต้นหนูใหญ่ตัว น้อยๆมันไออะไรนะเรียกอะไรนะเขากระดออาสเน่ครบหน้า
กูกนอเหรอ อ๋อนานนมัดเหมือนแต่เนี้ย
ว่าครบ
เนี่ยผู้ชมครับมาดูวัวเริ่มต้นของคุณลุงนะครับ ในครบนะครับก็คือเขาขบใช่ไหมตา
นั่นเลยครับ
<laughs> ตัวเล็กๆนี่ใช่ไหมครับ
นั่นครับ
เนี่ยผู้ชมครับนี่คือวัวเริ่มต้นของคุณตาเนาะ
ครับ
เป็นวัวบ้านเราไม่ตานี่
บ้านเรานะครับ
ก็ภาษาไทยเขาเรียกว่า วัวกระโดน
ลูกกระโดน
ภาษาเขมรนะครับ
ลัก กระนอลนะ
กูกนอลนะครับผู้ชมนะภาษาเขมรก็เรียกว่ากูกนอล ภาษาไทยเรียกว่าวัวกระโดน
ลูกกระโดน
ทำไมเขามันเป็นอย่างนี้ครับตา
มันเป็นที่กรรมพันธุ์มันครับ
อ๋อกรรมพันธุ์แสดงว่าลูกเขาเลยใช่ไหมนี่
ครับลูกเขาครับ
โอ้ผู้ชมครับ อ๋อนี่ครับเขาเหมือนกันเลยนะครับโอ้ไม่ธรรมดานะครับ
ลูกมันหมดเลยเท่านี้
อ๋อลูกหมดเลยเหรอ
ครับ
วัวตัวนี้ให้ลูกมากี่ตัวแล้วครับนี่
สิบสองตัวแล้วมั้งครับสามตัว
โอ้ สิบสองสิบสามตัวเลยเหรอ
แบบ
ผู้ชมครับวัวเนี่ยฮะวัวไทยบ้านเราเนี่ยนะครับให้ลูกมาสิบสองสิบสามตัวเลยครับ
ครับ
ให้แม้กระทั่งไอชาเล่ตัวนี้ด้วยใช่ไหม
อันนี้นี่สุดท้องมันนี่ผมผมเลิกใส่แล้วนะมันกะมันแก่แล้วอันนี้สุดท้องมันเลย
อ๋อเนี่ย อ๋อ สุดท้องเลยใช่ไหมนี่
ครับสิบสามตัวนี่เลย
นี่ตัวที่สามคือสุดท้องไอแดงลูกเขาด้วยไหม
ครับ ครับ อันนั้นไม่ใช่ลูกไอ้ฝั่งนู้น
อ๋อไอแดงลูกฝั่งโน้นแต่ไม่เป็นหลาน
ครับ เป็นหลาน
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ครับ
วัว ตัวนี้ให้แม่พันธุ์ถึงสิบสามตัวเลย
ครับ
คุณลุงมีวิธีการเลือกแม่พันธุ์ไหมครับ
มีถ้าคำไม่สวยก็อันนี้เก็บไว้แม่พันธุ์นี่นะตัวนี้
ไหนตัวไหนครับตา
นี่จะสีแดงนี่
สีแดงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ไอตัวแรกของตาเนี่ยตามีวิธีการเลือกไหมเคยคิดมาก่อนไหมว่ามันจะให้ลูกถึงสิบสามตัว
มันมีแต่ตัวผู้ คลอดมามีแต่ตัวผู้แล้วตัวเมียสามสี่ตัวเองผมไว้หมดเลย
อ๋อ อ๋อผมเข้าใจแล้ว
แต่ก็คลอดมามีแต่ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้อย่างเงี้ยนะ
คือคลอดมามีแต่ตัวผู้ตัวผู้
ครับมีตัวเมียนู่นนู่นกับนู่น
ครับผมคือถ้าตัวผู้ลุงก็ขายทิ้งเลย
มีสองตัว ครับ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ไม่ใช่ขายทิ้งนะครับเอาตังค์ครับ
<laughs> ขายเอาตังค์ แหมคุณลุงพูดสนอมนะครับขายเอาตังค์บริเวณด้านนู้นเป็นคอกวัวเหมือนกันไหมลุง
ครับนั่นมันยุบมันเยอะเลยเอาไปผูกตรงนู้นก่อนอันนี้ก็ลูกมันครับ
อ๋อ ลูกมันเลยเหรอใช่ไหม
ครับ
เอ๊ะทำไมมันให้ลูกสวยอย่างไรลุง
อันนี้ซื้อมาของลูกชาย
อ๋อนี่ของลูกชาย
ครับ
ในวัวอะไรครับนี่
นี่คันเล่ครับ
ชาเล่ตัวนี้กี่เดือนแล้วตาเนี่ย
อันนี้ประมาณสองปีบ้าง
สองปีนะครับผู้ชมนี้
ท้องแล้วครับ
อ๋อท้องแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ท้องครั้งแรก
ท้องแรก
ครับสองเดือน
ลุงผสมอะไรไปเนี่ยผสมตัวป่ะ
สมชาเล่ครับ
ผสมตัวหรือผสมหลอด
ผสมหลอดครับ
ผสมหลอดนะครับ
ครับ
นี่เป็นวัวชาเล่สองปีอันนี้ซื้อมาใช่ไหมครับลุง
ครับอันนี้ซื้อมา
ระหว่างทำนากับเลี้ยงวัวอันไหนลุงคิดว่ามันมีรายได้มากกว่ากัน
มีแต่วัวเลยรายได้บากกว่า
แล้วทำไมลุงถึงยังลุงทำนาอยู่ไหมตอนนี้
ทำครับทำเพื่อไว้กินนั่นแหละไม่ค่อยมีขาย
ทำไม อ๋อผู้ชมครับทำนานี่ทำเพื่อไว้กินใช่ไหมครับ
ครับ
ส่วนเลี้ยงวัวนี่เลี้ยงเพื่อ
ครับ เพื่อใช้
ยามฉุกเฉิน
เชิญ
อ่ายามฉุกเฉิน
อันนั้นก็ลูกมันนี่
ผู้ชมครับ ตัวนี้นะครับเป็นลูกของแม่คอกเนาะ
ครับไม่ชอบ
เนี่ยสวยนะลุงเนาะ
ครับมันกระโดนกระโดนอยู่
โอ้ วัวกระโดน
ครับ
ให้ลูกสวยเนาะ
ครับ
แต่แต่ผมว่าตัวนี้นะต่อไปถ้าใส่พันธุ์ชาเล่อีก
ครับ
จะใหญ่ขึ้นนะลุงเนาะ
ครับ
โอ้เนี่ยผู้ชมครับ
อันนี้ก็พันธุ์ชาเล่กลาย
พาใช้เขาเรียกกลายจากวัวกระโดนเราเนาะ
ครับครับ
ยังมีกระโดนกับชาเล่ผสมกันอยู่
ร่วมกันอยู่
<laughs> เนี่ยผู้ชมครับ ในระหว่างที่ลุงเลี้ยงมามีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมลุง
มันก็มีมากมีอะไรมีเป็นโรคบักเปื่อยเท้าเปื่อยนะเป็นธรรมชาติของโรคเนาะ
อ๋อ อ๋อครับผมแล้วลุงมีวิธีการจัดการยังไงครับ
ผมก็ให้หมอเขามาฉีดให้นะครับ
อ๋อฉีดวัคซีนใช่ไหม
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับ เนี่ยวัวของลุงไม่ธรรมดานะสวยๆนะลุงครับบริเวณด้านนู้นคือพื้นที่ปลูกเนเปียใช่ไหมลุง
ครับ
พอไหมครับขนาดนั้น
ไม่พอที่สวนนั้นใกล้อะไร
อ๋อ การที่เราจะเลี้ยงวัวเราต้องมีหญ้าเพียงพอเลยใช่ไหม
ครับ
ขนาดนี้ไม่พอเนาะ
ไม่พออยู่ที่ ที่นานุ่นไร่
อ๋อลุงก็ไปไว้ที่นาอีก
ครับอันนี้เก็บเพื่อบรรเทาบรรเทา
อ๋อ บรรเทาบรรเทา
ครับ
สมมติว่าผมอยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับลุงเนี่ยลุงอยากจะแนะนำแนะนำอะไรผมบ้างไหมครับ
ก็เลี้ยงธรรมดาเนี่ยแหละครับ
เลี้ยงธรรมดาใช่ไหม
ครับไม่มีอะไรยากเลย ก็ปล่อยทับหน้าแล้งก็ปล่อยตามทุ่งนา
อืม ครับผม
หน้าฝนก็ ในคอกหาหญ้าให้มันกิน
อ๋อครับผมแค่นั้นใช่ไหมครับลุง
แค่นั้น ครับเพราะฉะนั้น
แล้วพวกแมลงพวกอะไรเงี้ยลุงมีวิธีการจัดการไงบ้างครับ
แมลงผมก็อ้ายยาพวกไอ้สอนมาแกมมันก็ฉีดป้องกันเอาไว้ครับ
อ๋อยาโซดาแกรมฉีดฆ่าแมลงใช่ไหม
ครับ ครับ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ครับ เวลาหน้าฝนมันยุงมันเยอะตอน
ครับผม
ตอนแกมฉีดฉีด
การเลี้ยงวัวนี้เป็นมรดกไปถึงลูกลุงหลานไหม
ลูกสวรรค์มันจะเลี้ยงบ่
ทำไมอย่างนั้นนะลุง
ผมว่าเขาไม่เคยเลี้ยงลูกทุกวัน
อืม
เขาทำแต่งานเอา
ครับผม
ครับแค่นั้น
อ๋อ
มีแต่พวกรุ่นตานี่แหละ
อ๋อ
ถ้าลูกคนอื่นไม่ผมยังไม่รู้นะอาจจะเลี้ยงแหละ
ครับผม
เวลามันแก่ไปมันก็คงจะเลี้ยงนะครับ
เหมือนกับเราใช่ไหม
ครับมันกับเรา
แต่ตอนนี้ลูกยังไม่ได้ช่วยเลี้ยงอยู่
ไม่ช่วยเลี้ยงครับ
<laughs> บินเดียวเลย
ครับบินเดียวเขาหางานทำของเขา
<laughs> อ๋อครับผมก็หน้าที่ใครหน้าที่มันเนาะ
ครับ ครับ
เราก็มีหน้าที่เลี้ยงวัวให้เขาก็เลี้ยงไป
ครับครับ
สิ่งนี้จะเป็นมรดกให้ลูกให้หลานไหมลุงว่า
ครับเลี้ยงให้ลูกให้หลานครับ
สิ่งที่ทำมาทั้งหมดนี้คือให้ลูกให้หลาน
ครับให้ลูกให้หลาน
ไม่ได้ทำให้
มันก็ใช้ส่วนตัวบ้างนะครับ
อ๋อใช้ส่วนตัวบ้างแต่สุดท้ายก็ต้องเป็นของลูกของหลานเนาะ
ครับ ของลูกของหลานครับ
อืมเยี่ยมเลยผู้ชมครับ
มันก็ได้นี่ให้ลูกหลานเรียนครับ
อ๋อ ลุงภูมิใจกับอาชีพนี้ไหม
ภูมิใจครับ
อ่ะเราความภูมิใจผมฟังหน่อยครับภูมิใจไงลุง
ภูมิใจแบบเลี้ยงมันก็มีความสุขไปอย่างหนึ่งเนาะ
ครับผม
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างนี้นะ
ครับผม
มันก็สบายใจไม่ต้องเดือดร้อนใคร
โอ
อาชีพอิสระเนาะ
้ เนี่ยครับผู้ชมครับ
ครับ
ลุงพูดแล้วผมยิ้มขึ้นมาทันทีเลยครับลุง
<laughs>
ต่อครับลุงกำลังกำลังมีความสุขครับลุงต่อครับ
ครับครับเห็นนะไม่พูดอะไรเนาะ <laughs> พูดไม่ค่อยเก่งครับ
พูดไม่ค่อยเก่งนะโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ครับ
อันนี้เป็นแนวคิดของคนบ้านๆเนาะพูดไปก็จะร้องไห้ไปใช่ไหมนี่
ครับเนี่ย <laughs>
โอ้คุณลุงครับสุดยอดจริงๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมตัดบทเลยดีกว่าเนาะ
ครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณลุงมากๆนะครับที่ให้เราได้ดู
ครับครับครับ
แนวคิดดีๆเนาะของคนเลี้ยงวัวแล้วก็ความสุขที่สัมผัสได้นะลุงเนาะ
ครับ ครับครับครับ
เจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ครับครับ